วันนี้จะพามาดูอะไรสักอย่างครับ ก็คือไม้นี่นะฮะ ไม้หลักร้อย กับไม้หลักล้านนะฮะ สวยไม่ต่างกันเลยนะฮะ นี่อันนี้คือถุงเงินถุงทอง ทำไมราคาหลักร้อยอ่ะ งงมากเลยอ่ะดูดิสวยมากฮะ ต้นเล็กๆอ่ะสองสามร้อยร้อยสองร้อยเองฮะนี่แต่ต้นต้นใหญ่หน่อย นี่ไม้หลักร้อยเขามาประกบไม้หลักล้าน <laughs> นี่ฮะช้างขาวอันนี้ช้างขาวจากอเมริกานะเป็นช้างจากต่างประเทศครับมันจะสีมันจะลายต่างจากช้างของประเทศไทยเรา บอนหูช้างด่างขาวนะฮะ อันนี้เขาเพิ่งกลับมาได้สองวันเองนะฮะยังไม่ฟื้นถ้าฟื้นคงจะฟอร์มสวยกว่านี้นะฮะ นี่ฮะนี่ไม้หลักร้อยนี่ถ้าไม้หลักร้อยอันนี้ไม้หลักล้าน อ่าหลักล้าน ความสวยเขามันต่างกันอยู่นะ อันนี้ไม้หลักล้าน เนี่ยนี่ฮะไม้หลักล้าน เนี่ยนี่บอนหูช้างด่างอันนี้บอนหูช้างด่างขาวกลายมิ้นฮะ กลายเป็นมิ้น นี่ นี่เห็นไหมฮะ เป็นมิ้นที่สวยสีสีของไม้นอกเขาจะกระจายสวยนะฮะ ตอนนี้ใครอยากได้มาหลักล้าน ว่าไป ตอนนี้เอาไป หนึ่งล้านบาทใครจะเอา โอ้ไม้หลักร้อย มาประกบไม้หลักล้านเลย อันนี้ยอดใหม่ฮะในหูช้างด่างขาว ประกบขึ้นชั้นเลยเห็นไหมฮะ อันนี้นะฮะคือ หูบอนหูช้างด่างขาว แล้วก็บอนหูช้างด่างมิ้น นะฮะ อันนี้ลายเขาสวยมากเห็นไหมฮะลายเขาจะต่างเขาลายเขาจะแตกต่างจากเอ่อ บอนของ บอนหูช้างด่างขาวที่เมืองไทย นี่เห็นไหมฮะ อันนี้มิ้นนะมิ้น ไปต้นนี้ล้านหนึ่งไป ต้นนี้เขาว่ากันทำฟอร์มก่อนฮะทำฟอร์มก่อน